คอมเมนต์เวียดนามหลังไทยชนะโปแลนด์ 3-2 เซต วันที่ 20 กันยายน 2566 volleyball หญิงไทยลงสนามนัดที่ 4 พบกับเจ้าภาพโปแลนด์สถิติการพบกัน 5 ครั้งหลังสุดทีมไทยแพ้ทั้ง 5 ครั้ง โดยในเกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยส่งผู้เล่นประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง หัตถยาบำรุงสุข อัชราพรคงยศ ชชุออนโมกศรี พิมพิชยากกรำ และตัวรับอิสระปิยนุชแป้นน้อยกัปตันทีม สรุปผลการแข่งขัน volleyball หญิงไทยโชว์ฟอร์มแกร่งเอาชนะเจ้าภาพโปแลนด์ 3-2 เซต 25-18 7 25 25 2 2 2 3 2 5 1 5 12 ซึ่งหลัง volleyball หญิงไทยชนะต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงอความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอาทิสุดยอด สุดจริงๆครับสาวไทย คุ้มค่ากับการนอนดึกมากวันนี้สะใจโวย สู้สุดหัวใจจริงๆ เล่นมันมากกกกกลุ้นทุกลูกและอื่นๆอีกมากมาย และยังมีคอมเมนต์จากชาวเวียดนามด้วยนะ